นี่ที่พักเปิดใหม่
จันท์เอ๋ยจันทร์เจ้าขอข้าวขอแกงตรงเลย
ขอแก คนละจันละ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยพี่
ใหญ่มาก หนาวจังเบย
เรามาถึงช่วงเที่ยงก็จะได้ทานอาหารเที่ยงดู
อ่า ที่พักแบบเพิ่งสร้างใหม่สดๆร้อนๆเลยเนี่ยไปดูข้างในกันนะนี่ข้างในคนเยอะมากเลยเห็นไหมรองรับคนได้เยอะเลย
ลุงฉันแอบเห็นเขามีตำมะละกอด้วย
ไปตำดิจัดไปเลย
ยังไม่ว่าง
<laughs> เดี๋ยวรอให้ว่างก่อนนี่นี่อาหารเรา
โอ้มีอาหารรอเลย
โต๊ะเราก็จะเขียนชื่อไว้อย่างนี้นี่ นี่น้ำก็จะมีน้ำเป๊ปซี่หยิบหยิบได้เองเลยนี่เห็นไหมมีโซดาด้วยเดี๋ยวเราหยิบแก้วให้นะ
น้ำแข็งอ่ะ
โอเคนี่ไงน้ำแข็งนี่ต้องบริการตัวเองนะให้กินไม่อั้นเลย
ก็ต้องกิน
โอ้ยน่ากินมากเลยอันนี้หยิบหยิบหยิบฟรีเลยนะไม่อั้นหยิบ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  ไปน้ำลายแตกได้ดาว
ยังไม่กินเลยน้ำลายสอแล้ว
<laughs> ที่ไหนมีส้มตำนะครับที่นั่นต้องมี ดาว <laughs>
แซ่บแซ่บเตือนนัวจ้า
ที่ไหนมีส้มตำที่นั่นต้องมีเธออยู่
เอาตำอะไรสั่งได้นะคะ
ตำอะไรก็ได้
ตำหัวไหม
นี่อาหารเที่ยงมีอะไรบ้างอันนี้อะไรหมูชมวงอันนี้ทอดมันอันนี้น้ำพริกน้ำพริกปู
หมูชะมวง น้ำพริก น้ำพริกไข่ปู
อันนี้ส้มตำส้มตำฝีมือดาวครับนี่ส้มตำมีไข่เจียว
ส้มตำ ใช่
อันนี้
ผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่แล้วก็อันนี้
แกงส้มชะอม
แกงส้มแล้วก็มะม่วงขอกินข้าวก่อนหิวมากหิวมากเฮ้ย ไม่เอา หมอแม่ไม่ให้กิน
กิน Oh no! ห้ามขายเคี้ยว
โอ้มันใส่ปลาร้าเยอะมากโคตรนัวเลยก็ ไม่ผิดไม่ผิดคาดคนอื่นเขาอิ่มหมดแล้วก็จะเหลืออยู่คนเดียวประจำ อย่ามาอ้างว่าเสียดายนะ <laughs> นี่ครับ อาหารแทบไม่เหลือ เดี๋ยวเราจะเก็บของไปเข้าห้องพักกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันไป ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นี่เดินบนน้ำบนสะพาน ก็เดินระวังดิไม่ตกหรอกนี่บรรยากาศห้องพักก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะมีที่นั่งแบบตาข่ายไปนั่งถ่ายรูปชิวๆกันตรงนั้นก็จะเป็นสไลเดอร์แล้วก็เครื่องเล่นน้ำไปดูห้องพักกันเฮ้ยมีบาร์ด้วยข้างหน้ามีบาร์เนี่ยก๊อตนั่งกินเบียร์ด้วยเนี่ยมีบาร์ด้วยเนี่ย
ไปกินเบียร์ชิว
นอนได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนครับห้องนี้มีทีวีนี่ เฮ้ยไม่น่าล่ะเราลืมเสียบเออเสียบเสียบคีย์การ์ดคีย์การ์ด เฮ้ยก๊อตมันกินไม่ได้อ่ะ
โอ้ยไม่อิ่มเลยตู้เย็นเหรอ
<laughs> ห้องน้ำ <laughs> โหผ้าห่มเขาทำให้แบบตะมุตะมีมากเลยผ้าเช็ดตัวยังต้องเตรียมมานะนี่เปิดแอร์ตรงนี้
นี่ไงตารางกิจกรรมนู่นเขาบอก
ดูดิมีอะไรบ้างทานข้าวเที่ยงถึงบ่ายสองล่องแพเปียกเนี่ยห้าโมงเอ้ยบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นแต่วันนี้เขานัดเราบ่ายสองครึ่งอาหารเย็นสิบแปดนาฬิกาถึงสามทุ่มอาหารเช้าเจ็ดโมงถึงเก้าโมง นี่ครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำไปล่องแพไป นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันชุดพร้อมแล้วไปขึ้นเรือล่องแพไปเปียกแพเปียกไปดูเหยี่ยวไป นี่เขาจะให้น้ำมา
คนละขวด
ขวดหนึ่งใช่ไปกินบนแพนะเดี๋ยวไปเจอกันที่แพครับ พร้อมจะลุยมานานแล้วเป็นไงบ้างพร้อมไหม นี่มาถึงแล้วจุดลงแพของเรานี่ทางไปลงแพ ก็จะมีของขายแบบนี้สองข้างทาง ลงแพแล้วลงแพแล้ว นี่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณหญิง <laughs> โอ้ ไม่ห่วงคุณหญิงเลย ลงมาแล้วนี่บรรยากาศบนแพ ก็จะเป็นอย่างนี้
พี่ล้างมาเนี่ย
เห็นไหม
ตามไปข้างหน้าไปไปเสิร์ฟแถว
ออกเรือได้ เราจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย นี่เขาเรียกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ เดี๋ยว <laughs> เราก็เหมือนกัน ไปแล้วดาวเต่างอยมาแล้ว อ้าว เดี๋ยวเราสนุกกันต่อก่อน นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ
ที่เล่นน้ำ
ใช่นี่นี่ เขาจะจอดให้เล่นน้ำประมาณสิบยี่สิบนาทีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปโดดน้ำกันไป ฝนตกฝนตกหนาวจังเบย ฉันหนาว
ท่ามกลางพายุฝน จากที่ไปล่องแพในวันนี้ เจอพายุฝน เนี่ยครับดาวรุ่งครับไหนบอกไม่เล่นน้ำไง
โคตรแรงเลยพายุดูดิ แบบมหาพายุเลยอ่ะ
เคยเจอไหมพี่เคยเจอไหม
เคยเจอ
เคยเจอปะ
แรงมาก ว่าไต้เคยไปเจอที่ไต้หวันว่าแรงแล้วนี่แม่งแรงกว่าไปเจอกันที่พัก ฝนตกฝนตกดูลมพัดเครื่องเล่นมา ดาวเล่นไหมดาว ดาวหิวแล้ว วันนี้ก็ซีฟู้ดจัดเต็มแน่นอน ปูกุ้ง เห็นเขามีดนตรีสดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกัน มื้อเย็น มื้อเย็น เห็นไหม ดาวกำลังมาละเลงเมามันกับกุ้งสู้กับกุ้งอยู่เอ้ยปูปู
กินแล้ว โอ้
นี่ปูเห็นไหมเยอะเลย อันนี้กุ้งกุ้งลายเสือตัวใหญ่มากก๊อตกินอะไรอยู่
ตัวใหญ่มากเลยพี่
หอยจ้อใช่ไหมทีเด็ดหอยจ้อกำลังเติมอยู่กำลังเติมอยู่อันนี้อะไรเนี่ยยำยำ
เติมอยู่ ยำ ยำทะเล
อันนี้ปลากระพง กระพงทอด แกงจืดเออลืมแกงจืดแกงจืดที่เด็ดนี่ครับปูใหญ่มาก เดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดู นี่ อืม โคตรแน่นแน่นมากตัวใหญ่ก็มีดนตรีสดด้วยนะเนี่ยเป็นวงดนตรีมาเล่นเลยก็มีอีกอย่างหนึ่งคือมีเครื่องดื่มเบียร์สด เปิดได้ เขาบอกเติมได้ไม่อั้นจนถึงสี่ทุ่มเลย
โชคดีมากวันนี้ที่มีดนตรีสด ปกติมันไม่มีนะนี่ โชคดีมาก
นี่ อิ่ม อิ่มมาก
อิ่มมาก กินแล้วก็นอนอ้วน
เดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเค goodbye เอ้ย good night ฝันดี นี่ครับ วันที่สองของเราที่จันเจ้าโฮมสเตย์บรรยากาศยามเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย มีทางเดินยาวๆ ตรงนู้นก็เป็นที่เล่นน้ำสไลเดอร์ที่เราเล่นกันเมื่อวาน เดี๋ยวไปทานข้าวตรงนู้นนู่น ทานข้าวที่เดิม โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อนไป กลับกันแล้ว เป็นไงก๊อตโอ๊ตชอบไหม
ได้อยู่
ชิลไหมที่พักได้อยู่นะ
อากาศดีมาก
ชอบมันถ่ายรูปสวยดีอะ ดาวไม่เอาอะไรเลยดาวดูปวดขี้รีบไปก่อนเลย นี่เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว เป็นไงข้างหลังชอบไหมที่นี่
สุดยอดครับ
ที่พักเปิดใหม่นะ เปิดใหม่ล่าสุดจริงๆ ยังไม่ถึงเดือนเลย เป็นอีกที่พักของของจันทบุรีที่น่ามานะ น้ำก็สะอาดอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็มีเครื่องเล่น อาหารก็บุฟเฟ่ต์บรรยากาศก็ดีที่สำคัญนะ บ้านตรงนี้เนี่ยตรงทางเดินเขาอะสวย ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวให้ดูในภาพ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย